เมื่อไม่นานมานี้สื่อต่างประเทศ Diplomat ได้รายงานว่ากองทัพอากาศไทยเลือกเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่แล้ว คำถามที่น่าสนใจกว่าก็คืออะไรจะเกิดขึ้นต่อไป กองทัพอากาศไทยมีความมุ่งมั่นที่จะก้าวขึ้นเป็นหนึ่งในกองทัพอากาศที่ดีที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งเป็นไปได้ยากที่ในอนาคตจะพอใจแค่เครื่องบินขับไล่ยุคที่สี่ ดังนั้นคลิปนี้เราจะมาดูการวิเคราะห์ของสื่อนี้กันค่ะ น่าสนใจมาก ถ้าพร้อมแล้วมารับชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ นี่คือช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้
Welcome to our deep dive
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม กองทัพอากาศไทยได้ประกาศเลือกเครื่องบินขับไล่ ซาฟ กิปเพน
fighter
อี จากสวีเดน
J S thirty-nine,
เป็นเครื่องบินรบที่ต้องการมาเพื่อทดแทน เอฟสิบหกเอ
developed by Swedish
ทับ บี ที่ใช้งานมานาน อย่างไรก็ตาม เนื่องจากกองทัพอากาศไทยมีความมุ่งมั่นที่จะก้าวเป็นหนึ่งในกองทัพอากาศที่ดีที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
aerial
จึงเป็นไปได้ยากที่จะพอใจกับแค่เครื่องบินยุคที่สี่
latest iteration of
เมื่อไม่สามารถเข้าถึงเครื่องบินยุคที่ ห้า อย่าง เอฟสามสิบห้า Lightning ทู
significant upgrades
ที่ผลิตโดยสหรัฐอเมริกาได้
features advanced avionics,
ประเทศไทยอาจหันไปพึ่งเกาหลีใต้เพื่อตอบสนองความต้องการด้านกำลังทางทหารในอนาคต การจัดหาเครื่องบินรบใหม่เป็นความจำเป็นและเป็นส่วนหนึ่งของความพยายามของกองทัพอากาศในการเพิ่มขีดความสามารถ
Is equipped
กิปเพน อี เป็นเครื่องบินที่พัฒนามาจากพื้นฐานกิปเพน ซี ทับ ดี
providing superior
ซึ่งกองทัพอากาศไทยใช้งานอยู่แล้ว
and tracking.
ที่กองบิน เจ็ด จังหวัดสุราษฎร์ธานี
Radar
กิปเพน อี จะทยอยเข้ามาทดแทน F สิบหก ของกองบินหนึ่งนครราชสีมา
ensuring dominance
โดยมีแผนที่จะจัดหาทั้งหมด สิบสองถึงสิบสี่ ลำ การจัดหากิปเพนรุ่นใหม่ในรอบแรกคาดว่าจะได้รับการอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีจะครอบคลุมเครื่องบินจำนวน สี่ ลำ หลังจากการทดแทนเครื่องบินขับไล่ของกองบินที่หนึ่งแล้ว เครื่องบินรบของกองบินที่สี่ที่ตั้งอยู่ที่ตาคีและกองบินที่ ยี่สิบเอ็ด ที่อุบลราชธานี จะเป็นลำดับถัดไปที่จะได้รับการทดแทน
E's armament
การจัดหาเครื่องบินรุ่นใหม่ที่มีแผนจะเริ่มใช้ในช่วงปลายทศวรรษ สองพันยี่สิบ และต้นทศวรรษ สองพันสามสิบ โดยจะมีการจัดหาจะดำเนินการไปจนถึงกลางทศวรรษ สองพันสี่สิบ เมื่อมองไปถึงการปรับปรุงกองบินเครื่องบินขับไล่ของกองทัพอากาศไทยในระยะที่สองและสาม
any mission,
มีความเป็นไปได้ว่ากองทัพอากาศไทยจะพิจารณายื่นคำขอซื้อเครื่องบินยุคที่ห้าอย่าง เอฟ สามสิบห้า จากสหรัฐอเมริกา
E's modular
แม้ว่าจะเคยถูกปฏิเสธการเข้าถึงเครื่องบินรบที่ทันสมัยที่สุดนี้มาแล้วก็ตาม รายงานระบุว่าการที่สหรัฐปฏิเสธที่จะขายเครื่องบินขับไล่ให้กับไทยนั้นมีสาเหตุมาจากปัญหาเรื่องระยะเวลาการส่งมอบที่ยาวนาน ปัญหาด้านโครงสร้างพื้นฐานของฐานทัพอากาศ ความปลอดภัยของฐานทัพอากาศ และการฝึกนักบินที่ยังไม่เพียงพอกรอบเวลาที่ยาวนานในการทดแทนกองกำลังเครื่องบินขับไล่นั้นทำให้กองทัพอากาศไทยมีเวลามากพอที่จะแก้ไขข้อกังวลของสหรัฐ อย่างไรก็ตามเหตุผลที่สหรัฐอ้างในการปฏิเสธการเข้าถึง Lightning สอง ของไทยนั้น อาจไม่ใช่เหตุผลที่แท้จริง หากพิจารณาให้ลึกซึ้งแล้วสหรัฐอเมริกามีความกังวลมากกว่าเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดยิ่งขึ้นระหว่างกองทัพไทยกับจีนและกองทัพปลดปล่อยประชาชน พี แอล เอ ซึ่งเพิ่มความเสี่ยงที่เทคโนโลยีทางทหารที่ละเอียดอ่อนของสหรัฐจะรั่วไหลไปสู่ พี แอล เอ ดังนั้นหากไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆในความสัมพันธ์ฉันพี่น้องระหว่างไทยกับจีน สหรัฐก็คงไม่น่าที่จะเปลี่ยนจุดยืนในการให้ไฟเขียวไทยในการเข้าถึงเครื่องบินของสหรัฐ สถานการณ์นี้บังคับให้กองทัพอากาศไทยต้องมองหาทางเลือกอื่นเพื่อเป็นการชดเชย สหรัฐได้เสนอเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบห้า อี จี ของ Boeing และ F สิบหก บี ของ Lockheed Martin ให้กับไทย เครื่องบินทั้งสองรุ่นเป็นเครื่องบินรบยุคที่ สี่ ทั้งคู่ พัฒนามาจากการออกแบบที่พิสูจน์แล้วตั้งแต่ต้นทศวรรษ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ แต่ได้รับการปรับปรุงระบบ Avionics เซ็นเซอร์ และชุดระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์อย่างมาก โดยดึงเทคโนโลยียุคที่ ห้า ที่พบใน F สามสิบห้า มาใช้ อย่างไรก็ตามเครื่องบินทั้งสองรุ่นยังขาดคุณลักษณะการหลบหลีกการตรวจจับ ประเทศเพื่อนบ้านของไทยรวมถึงอินโดนีเซียได้เลือกเครื่องบินที่คล้ายคลึงกันคือลาฟาที่ผลิตโดยฝรั่งเศส และ เอฟ สิบห้า ไอ ดี จากสหรัฐ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถด้านกำลังทางอากาศของประเทศ ในขณะที่สิงคโปร์ยังคงเป็นประเทศเดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ได้รับการอนุมัติจากสหรัฐในการจัดหาเครื่องบินยุคที่ ห้า อย่าง F สามสิบห้า เครื่องบินขับไล่จากจีนและรัสเซียไม่น่าจะเป็นทางเลือกที่เป็นไปได้สำหรับประเทศไทย เนื่องจากกองทัพอากาศไทยใช้งานเฉพาะเครื่องบินรบจากชาติตะวันตกเท่านั้น นอกจากนี้กองทัพอากาศไทยยังให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์อันใกล้ชิดกับกองทัพอากาศสหรัฐและออสเตรเลีย ซึ่งได้จัดหาโอกาสในการฝึกและการซ้อมรบระดับสูงให้กับกองทัพอากาศไทย รวมถึงความสามารถในการทำงานร่วมกันของกองทัพอากาศที่มีอุปกรณ์ที่คล้ายคลึงกัน กองทัพอากาศไทยนอกจากจะได้ฝึกร่วมกับพันธมิตรและหุ้นส่วนจากชาติตะวันตกแล้ว ยังเป็นกองทัพอากาศเพียงแห่งเดียวในโลกที่ได้ฝึกร่วมกับกองทัพอากาศสหรัฐและจีน การฝึกซ้อมร่วมไทยจีน Falcon Strike ได้เพิ่มความคุ้นเคยระหว่างกองทัพอากาศทั้งสองประเทศ แต่ก็ไม่น่าจะส่งผลให้กองทัพอากาศไทยนำเครื่องบินรบหรือหลักการรบของจีนมาใช้ การจัดหาเครื่องบินขับไล่จากจีนหรือรัสเซียนอกจากจะทำให้การเข้าถึงอาวุธยุทโธปกรณ์จากชาติตะวันตกของไทยซับซ้อนยิ่งขึ้นแล้ว ยังจะสร้างความยุ่งยากอย่างมากต่อความต้องการของกองทัพอากาศไทยเองในการสร้างกองทัพอากาศที่เชื่อมโยงเป็นเครือข่าย แม้กระนั้นแผนพัฒนาระยะยาวของกองทัพอากาศไทยมีเป้าหมายในการจัดหาเทคโนโลยีล่าสุด รวมถึงเครื่องบินยุคที่ ห้า ซึ่งมีคุณลักษณะสำคัญคือการล่องหน การรวบรวมข้อมูล ความสามารถในการบินด้วยความเร็วเหนือเสียงอย่างต่อเนื่อง และความคล่องตัวสูงเป็นพิเศษ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ประเทศไทยสามารถต่อยอดจากความสัมพันธ์ด้านการป้องกันประเทศที่มีมาอย่างยาวนานกับเกาหลีใต้ และอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วของเกาหลีใต้ บริษัท ดี เอส เอ็ม อี ได้ส่งมอบเรือฟริเกตติดอาวุธนำวิถี เรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชให้กับกองทัพเรือในเดือนมกราคม สองพั สิบเก้า โดยมีแผนที่จะจัดหาเรือฟริเกตลำที่สองในอนาคต ระหว่างปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบเจ็ด กองทัพอากาศไทยได้สั่งซื้อเครื่องบิน ที ห้าสิบ ที เอช รวมทั้งสิ้น สิบสี่ ลำ ประกอบด้วยเครื่องบินฝึกไอพ่นขั้นสูง แปด ลำ และเครื่องบินรบเบา เอฟ เอ ห้าสิบ จำนวน หก ลำ จาก เค เอ ไอ ในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมากองทัพอากาศไทยศึกษาเครื่องบิน เค เอฟ ยี่สิบเอ็ด โบลาแมของ เค เอ ไอ อย่างละเอียด ในฐานะทางเลือกแทน เอฟ สามสิบห้า เกาหลีใต้ได้ผลักดันเครื่องบินรบที่ผลิตในประเทศอย่างจริงจังให้กับประเทศต่างๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และภูมิภาคอื่นๆ เค เอ ไอ ประสบความสำเร็จในการส่งออกเครื่องบิน ที ห้าสิบ และ เอฟ เอ ห้าสิบ ให้กับอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ ไทย และล่าสุดมาเลเซีย แม้ว่ากองทัพอากาศไทยจะคัดเลือก F สิบหก วี และ Gripen E เข้ารอบสุดท้าย เมื่อต้นปีที่ผ่านมาประธานบริษัท เค เอ ไอ ไม่ลังเลที่จะนำเสนอเครื่องบินขับไล่เบาแบบที่นั่งเดี่ยวรุ่นพัฒนาของ เอฟ เอ ห้าสิบ และ เค เอฟ ยี่สิบเอ็ด เพื่อตอบสนองความต้องการในอนาคตของกองทัพอากาศไทย เครื่องบิน เค เอฟ ยี่สิบเอ็ด มีระดับเทคโนโลยีอยู่ระหว่างเครื่องบินรบยุคที่สี่และยุคที่ห้า โดยมีการประสานคุณลักษณะการพรางตัว ทำให้เป็นทางเลือกที่ราคาย่อมเยาวกว่า เอฟ สามสิบห้า และมีข้อจำกัดทางการเมืองในการเข้าถึงน้อยกว่า ในงานแสดงอาวุธและการบินระดับนานาชาติที่ผ่านมาบริษัท เค ไอ ได้นำเสนอแผนการพัฒนา เค เอฟ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งรวมถึงการเพิ่มช่องเก็บอาวุธภายในเพื่อเสริมคุณลักษณะการล่องหนให้ดีขึ้น การขยายขีดความสามารถอเนกประสงค์ของเครื่องบิน การพัฒนายุทโธปกรณ์แบบใหม่ที่ออกแบบโดยเกาหลี และการบูรณาการการร่วมกันระหว่างอากาศยานไร้คนขับ เพื่อการปฏิบัติการร่วมกันระหว่างอากาศยานไร้คนขับกับอากาศยานที่มีนักบิน นอกจากนี้ด้วยราคาประมาณ แปดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อลำ เค เอฟ ยี่สิบเอ็ด มีความได้เปรียบเมื่อเทียบกับประเภทเดียวกันกับเครื่องบินขับไล่ตะวันตก เอฟ สามสิบห้า เอ มีราคาต่อลำลดลงเหลือ แปดสิบสองจุดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี สองพันยี่สิบสี่ แต่ตัวชี้วัดด้านต้นทุนที่สำคัญยิ่งกว่าคือค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมงบินของเครื่องบิน เค ไอ ประกาศว่า เค เอฟ ยี่สิบเอ็ด มีค่าบำรุงรักษา หนึ่งหมื่นสี่พัน ดอลลาร์สหรัฐต่อชั่วโมงบิน ซึ่งต่ำกว่า เอฟ สามสิบห้า เอ และใกล้เคียงกับ Gripen E และ F สิบหก บี ด้วยค่าใช้จ่ายที่ต่ำกว่านี้ทำให้ เค เอฟ ยี่สิบเอ็ด เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับกองทัพอากาศไทยที่มีงบประมาณที่จำกัด นอกจากนี้กองทัพอากาศไทยกำลังมองหาการบูรณาการอากาศยานไร้คนขับเข้าในการจัดกำลังรบในอนาคต ซึ่งช่วยให้กองทัพอากาศไทยสามารถพึ่งพาอากาศยานที่มีนักบินที่มีขีดความสามารถสูงในจำนวนที่น้อยลง และจับคู่กับอากาศยานไร้คนขับที่ขับเคลื่อนด้วยปัญญาประดิษฐ์จำนวนมากเพื่อฟื้นฟูการรบ ด้วยแผนการพัฒนา เค เอฟ ยี่สิบเอ็ด ของไทย รวมถึงการบูรณาการอากาศยานไร้คนขับและแพลตฟอร์มทางอากาศแบบปรับตัวได้ แพลตฟอร์มเหล่านี้จะให้การสนับสนุนอากาศยานที่มีนักบินในภารกิจการรบทางอากาศ การโจมตีภาคพื้นดิน และการลาดตระเวนและการสงครามอิเล็กทรอนิกส์ สิ่งนี้ทำให้ KF ยี่สิบเอ็ด เหมาะสมอย่างยิ่งกับแผนพัฒนาขีดความสามารถในอนาคตของกองทัพอากาศไทย ประเทศไทยต้องการระบบการถ่ายทอดเทคโนโลยีที่เข้มแข็งสำหรับโครงการจัดหายุทโธปกรณ์ทางทหารทุกโครงการ เกาหลีใต้ได้แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจในการถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับไทย และให้การสนับสนุนทางเทคนิคหลังการขายที่เข้มแข็งสำหรับยุทโธปกรณ์ของตน โครงการที่ดำเนินการสำเร็จแล้ว รวมถึงการพัฒนาขีดความสามารถด้านการฝึกและการจำลองการรบ รวมถึงขีดความสามารถในการซ่อมบำรุงของกองทัพอากาศไทย ในขณะที่ระยะแรกของแผนกำลังรบทันสมัยระยะยาวของกองทัพอากาศไทยดูเหมือนจะก้าวหน้าไปแล้ว ระยะที่สองและสามจะมุ่งเน้นการทดแทนเครื่องบินขับไล่ที่มีอายุการใช้งานมากที่เหลืออยู่ ตั้งแต่ช่วงต้นทศวรรษ สองพันสามสิบ จนถึงกลางทศวรรษ สองพันสี่สิบ สิ่งนี้จะเปิดโอกาสให้กับกองทัพอากาศไทยได้ประเมินการจัดกำลังรบและความต้องการใหม่ โดยอาศัยการติดตามอย่างใกล้ชิดถึงการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีและความพร้อมของระบบต่างๆที่เข้าประจำการในที่อื่น แม้ว่ากองทัพอากาศไทยมีความปรารถนาที่จะเป็นหนึ่งในกองทัพอากาศที่ดีที่สุดในภูมิภาค และเป็นกองทัพที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูง แต่การเข้าถึงยุทโธปกรณ์ทางทหารที่ก้าวหน้าที่สุดของสหรัฐอเมริกานั้นมีความซับซ้อน เนื่องจากความสัมพันธ์อันใกล้ชิดระหว่างไทยกับจีนและกองทัพปลดปล่อยประชาชน กองทัพอากาศไทยจำเป็นจะต้องพิจารณาทางเลือกอื่นนอกเหนือจากเครื่องบินขับไล่ของสหรัฐ สิ่งนี้จะสร้างโอกาสโดยเฉพาะอย่างยิ่งให้กับเกาหลีใต้และเครื่องบิน KF ยี่สิบเอ็ด ซึ่งเกาหลีใต้ได้ทำการตลาดอย่างจริงจังในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เมื่อ KF ยี่สิบเอ็ด มีความพร้อมมากขึ้นอาจจะมีบทบาทสำคัญในกองทัพอากาศของประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงประเทศไทย ในช่วงปลายทศวรรษ สองพันยี่สิบ และต้นทศวรรษ สองพันสามสิบ ในฐานะทางเลือกแทน F สามสิบห้า และเครื่องบินรบตะวันตกอื่นๆ และท่านผู้ชมมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไร เขียนคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม กดไลค์ กดแชร์ เขียนคอมเมนต์ กดหัวใจ สมัครสมาชิก ขอบคุณมากๆค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ